ต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนล
ไปจังหวะไม่บอกกัน
นู่นมนตรีอยู่นู่นเดี๋ยวเอาเอา
ค่ะขออนุญาตถ่ายนะคะ
ได้ค่ะได้เอาเอาบักแตงกับอันนี้
อ๋อค่ะ
ผู้กองบอก
ผู้พองนอนอยู่นั่น
โอ้ขอบคุณค่ะโอ้ย
นอนอยู่ไหน
ได้แตงกวานี่นะคะ เอ้าถ่ายแล้วถ่ายหนูด้วย
อ่ะแตงกวามาแล้วนะคะ
แตงกวามาแล้วค่ะ นี่นะคะก็อ่ะเก็บ
มันมืดแล้วมัน
แตงกวาเอาไว้
จีพีเอส
โอ้สวยมากเลย
เลี้ยวซ้ายไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือไปทิศตะวันตกเฉียงใต้
นี่นะคะก็นำแตงกวามามอบให้นะคะ นี่
ก็จะมาพักอยู่นี่จริงๆแล้วว่าจะมาหาที่พักแถวนี้แหละ โทรถามคนในตลาดเขาบอกว่ามาพักแถวอะไรนะ บ้านตะกร้า ทำตะกร้า มันมีรีสอร์ทเยอะอยู่ที่มันมา ค่ะ บักส้มโอค่ะส้มโอค่ะ อันไม่ใช่ของดิบของดีหรอกมานำทางก็ได้อะไรมาก็เหลือล้นละค่ะ มานำทางก็ได้ยังมากอะเอามากสินะ
ค่ะ
อืมก็ เนาะไหนล่ะไม่ออฟน่ะ
ไม่
เอาบอก
อยู่นู่นค่ะ
ไว้ขอไปหาไม่ออฟก่อน
ไป
อืมนี่นะคะ อันนี้นะคะก็
เออนั่นแหละศาลาที่จอดเมื่อกี้นี่
นี่นะคะพ่อพ่อเปาคนนี้เป็นใครเหรอคะ
เอเชียสยาม
อ๋อสยามเอเชียเอเชียสยาม นี่นะคะ
ตัวจริงกับข้างนอกไม่เหมือน
ตัวจริงสวยเนาะ
มากับมนตรี
นี่นะคะก็
จริงเหมือนเด็กเนาะ
นำ แตงกวามาให้นะคะนี่นะคะแตงกวากับส้มโอนะคะ มามอบให้นะคะ สุดยอดเลยนะคะ
เอเชียสยาม
นี่นะคะก็เราก็มานะคะครึกครื้นนะคะไทยบ้านนอก นี่นะคะไทยบ้านนอกเมื่อกี้เขามีอะไรเห็นเขามุงดูที่
พอดี ทางที่เอเชียสยามนะและกับทาง แอดมนตรี
ค่ะ
นะครับเพิ่นมาเยี่ยมมาหยาม
อ๋อ
ก็ทางคุณป้าเพิ่นมาจากยโส
อืม เหรอคะอ๋อ นี่นะคะเราไปดูกันนะคะก็ อาร์ เอฟ ซี มา จากยโสนะคะ นี่คุณมนตรีนะคะ นี่นะคะก็มา นี่นะ นี่นะคะก็ นี่นะคะก็มาให้กำลังใจนะคะ
ไปจิ๋วจ้าเขาเพิ่งจะใส่เนาะ ใส่กับป้า
ที่จริงเราตั้งใจจะมาที่นี่
อืมอืม
เขาบอกว่าให้หลงไปที่ บ้านไร่บัวหลวงก่อน
กกอก อ๋อ
อันดับแรกต้องไปเจอบ้านไร่บัวหลวงก่อน
อืมหลงไป
ก็เห็นมนตรีบอกว่าเอาถึงบ้านแม่นะแม่มาส่งของที่สกลนคร
ค่ะ
สวนทางกัน
นี่นะคะนี่เอเชียสยามนะคะ
ที่จะปาดงก็แล้วกัน
หลงไป
นี่นะคะก็ซื้อส้มโอกับแตงกวามาฝากนะคะ
เป็นยังไงพี่
แปลก
เพราะว่าตอนตอนนั้นมันจะเป็นแบบมีบ้าน
เว้งว้าง
ไปถึงก็
เอา
เป็นแต่
เหงาเงียบเหงาเงียบกริบมีแต่ป่า
มีแต่ป่าไม่มีอะไรแล้ว
ต่อไปก็ไม่จำไม่ได้เลย
สงสัยต้องแวะไปเยี่ยมเลยนะ เดี๋ยวจะจำทางไปไม่ได้
ต่อไปต้องทำป้ายนะป้าฮันนี่ตรงนี้บ้านป้าฮันนี่เคยอยู่ตรงนี้
เออ
ตรงนี้ตรงนี้ช่างพงอยู่ตรงนี้
โอ้โหเป็นที่ระลึกเลยนะ
จำไม่ได้ไง
โอ้โห
ก็จะลกหมดนั่นแหละของใครจะไม่ลกเนาะขนาดแม่อยู่ทุกวันก็ยังลกเลย
อืม
นั่นแหละ
อืมเขาก็มันก็เหลือแต่อดีตบอกมาเนี่ย
ใช่
อืมนี่นะคะอ่ะแล้วก็มาดูนะคะอ่ะสาวมนมาแล้ว
เอฟ ซี ค่ะบินตรงมาจากแอฟริกาค่ะเพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี้
เอ๊ะแต่ถ้าแอฟริกาไม่ผิวแบบนี้นี่
แอฟริกาเหนือค่ะ
โอเค
ฉีดกันบ้ากันหมาเบิดอะไรลุงพล
โอ้
ฉีดกันเบิดแล้ว
โอ้
กันเบิดแล้วสามเข็มสี่เข็มไม่สิบังบังคับไปเป็นสี่เข็มที่สี่
เสื้อสวยมาก
ตีมานั่งขางลุงพลนี่มาเร็ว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 กำลังได้โอกาส
ได้โอกาสดีเนี่ย
ได้
โอกาสดีนี่
ถามมนตรีก่อนในระหว่างลุงพลกับแม่ออฟคิดถึงใครมากที่สุด
คิดถึงผมครับ
ตอบ
ลุงพลกับแม่ออฟบอก
เพิ่นเป็นแอดมินให้แม่ออฟ
ให้ช่างพง
เป็นหลายช่องเอาออก
หลายช่องอยู่เป็น
ใช่
ให้
ผู้ให้ก็สร้างไปเราไปเปิดนาแล้วมันก็หนักกาดมันคอยอยู่นั่งบ่ได้โดนหรอก
เห็นลุงพ่นของไทยงากากากา
โอ้ข่อยสะอื้นสะอ่อนมาข่อยมันมันเนื้อความหลังข่อยมันโอ้ยมันพอแห้งแต่น้ำตาพวกเขานั่นน่ะบอกมามันก็ดีหายอีก
เอาละเอาละ
สมกับความห่วงใยเขาน่ะนะคุณพ่อความห่วงใยของเรา
ได้เห็นแล้วได้ว่า
เห็นแล้วรู้สึกว่าเราสิสู้ของก็เก่าอยู่ได้แม่นบ่
แม่นบ่น้องมนตรี
นี่ละได้งาน
เครียดเครียด
แม่นสู่ไป
โอ้ยคือเห็นขับรถอยู่หนึ่งชั่วโมง
มาส่งแล้วแกก็ไปแกไปกกตูมตอนนี้เราอัปเดต
ผมก็ว่าผมสิซ้ำนี่ล่ะหุ่นกับซ้ำนี่นางลำนางลำแต่ละคนอ้วนออกอ้วนออก
ในอนาคตเขาจะได้ไปเป็นนักร้องอีกอยู่
สมบูรณ์นะ
ข่อยไปด้วยนะข่อยหุ่นดีกันเนี่ย
อย่าแฟบอย่าแฟบอย่าแฟบ เป่งออกมา
ไว้ไว้
ได้บ่หวน
กันในใจไว้
มันเบิดไปเลย
หมดไฟมีหมดไฟอีก
เฮ็ดงานกูมือบ่จอย
มันเบิดทุกอย่าง
ได้คลิปจักน้อยกันนะ
เอาเดี๋ยวจะหลายน้อยก็ได้
หวานบ่หวาน
ขออนุญาตนะคะอ่ะห่วย
เอาไทยเนี่ย
ไทยไทยไทย
ไทยไทยเลยมาแล้ว
ลูกไส้แห่งว่าแม่อย่าคุยหลายแม่ไปหาลุงพ้นกันแน่จริงอะไทยลูกส่งมาให้เบิ่งในเด้อสั่นลูกไส้ว่า ลูกไส้นี่เกิดพศยี่สิบรู้สึกว่าสิเกิดที่หลังลุงพ้นอยู่ดอกแต่ลูกสาวเนี่ยปีเดียวกันกับป้าแตน ลูกสาวคนน้อยนะ ที่เป็นอันช่างอันสปาน่ะ
แม่คุณนุ่งเสืองามแท้มื้อนี้
กับป้าแตน
แม่คือนุ่งเสืองามแท้
โอ้ยสองสองผืนราคาสีเขียวกับสีส้ม
งามแห้งงาม
เดียวกันเลยนั่งไกลกันเลย
มีคนใจดีซื้อให้
โอ้นี่นะคะก็ เอฟ ซี มาอีกแล้วนะคะมาจากญี่ปุ่นนะคะ
ญี่ปุ่นเลยนะ เอฟ ซี
โอ้นี่สิบแปดป่ะครับ ถือป่ะสิบแปดถือไม่ได้
หาเสียอย่ามาให้คือหนูเด้อ
พอเห็นองค์ปู่น้ำตาก็ไหล
เออแมน
ช่วยไม่ได้เลย
เออแมนอีหลี
มันเป็นเอง
สองคนแล้วเนี่ยมานี่ครับ
มันมันสมกับความคิดหอดคิดถึงกับความห่วงใยเนาะแม่เนาะ
แมน
อย่าบอกประสาทเลย
เหมือนกันเพราะว่าพ่อปู่ลูกจะมาจากไกลมากเลยเดินทางมาลำบากมาก อย่าได้มีฝนอย่าได้มีอุปสรรคอะไรเลยนะท้องฟ้าสว่างหมด จริง
จริง อันนี้เสื้อเห็นกับตามาเมื่อกี้นี่แม่
เราใจเนาะ
จ้ะ
เราตอนนี้ถือศีลแปดก็จะไม่ทานอาหารอะไรใช่ไหมเราก็จะอิ่มทั้งวันไม่ต้องกินอะไรเลย
สิบแปดก็มีเวลา มีเวลาทานที่เป็น
ใช่ก่อนหลังเที่ยงก็จะไม่แตะต้องอะไรแล้วค่ะ
ก็ดื่มได้แต่
มื้อนี้วันพระ
ห้ามห้ามที่ว่าจะของเคี้ยวอะไรก็ไม่ได้สักอย่างหนึ่ง
ได้ครับเลยเวลาต้องหยุด
ยอดมากเลยดูทุกวันนะ ตั้งแต่ออกจากกรุงเทพมาแล้ว
อัน
มาเลยนะ องค์ดำเลย ใครไม่เชื่อจะไม่เห็นเห็นเพื่อนนะขับรถมาเห็นมามาเลย เมื่อวานที่จริงจะเข้ามาที่สกลนครเลย แต่กว่าจะถึงสกลนครมันจะดึกมาก
ครับ
แล้วฝนก็ตกแถวโคราชด้วย เลยแวะสารคามบ้านตัวเองอ่ะ น้องๆก็ออกมาหาที่สารคามอะ โอ้พี่ก็มาจากไหนคะ
ยะโสค่ะ
โอ้โห ออกจากสารคามยโสกี่ชั่วโมงมาถึงนี้คะ
เมื่อคืนนี้นอนสกลค่ะ
อ๋อตอนแรกอะที่เขา
เมื่อวานนี่ไปแวะบริษัทมนโอมมนทรัพย์ค่ะ
สกล โอ้ไปบอกกกอกมาก
ค่ะ
มามาบ่ถือหรอกมากันตามที่เขากดในมือถือมากกัน
ครับ
แล้วป้าแตนไปใส่ละค่ะ
ป้าแตน
อ๋อ
อยู่บ้านวังเยี่ยม
โอ้อยู่บ้านบางเยี่ยม ดูหนุ่มเลยนะ
นี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม ที พี Coffee ที พี Skin ในนามช่างเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปไหนแล้วล่ะ